ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน เพื่อคัดเลือกรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่าน ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายชิษณุพงศ์จรรบตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัติ สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนา ตำบลวัดแก้ว อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี จากการที่ครูชิษณุพงศ์จรรบ มีความมุ่งมั่นในด้านการศึกษา โดยสำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน จากนั้นได้ศึกษาต่อในสาขาวิชาชีพในระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพด้านการบัญชี และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำเร็จการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอก คอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กรุงเทพมหานคร ด้านการจัดการเรียนรู้ การนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติ ผู้สอนได้ดำเนินการสอน โดยมุ่งให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเองมากที่สุด ผ่านกระบวนการกลุ่ม การแสวงหาความรู้ที่หลากหลาย ตลอดจนสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง ดังนั้นผู้รายงานจึงได้พัฒนาใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในสาระเทคโนโลยี ซักโมเดล เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดแก้ปัญหา ส่งเสริมผลการเรียนทางสาระเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นกระตุ้นเร้าความสนใจในการเรียนรู้ ขั้นที่ สอง ขั้นเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ขั้นที่ สาม ขั้นถ่ายโยงความรู้ ขั้นที่ สี่ ขั้นสร้างความรู้ ขั้นที่ ห้า ขั้นประเมินผล ด้านนวัตกรรม ครูชิษณุพงศ์จรรบ ได้มีการพัฒนาหนังสืออ่านเพิ่มเติม เรื่องอัลกอริทึม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ โดยจัดทำหนังสืออ่านเพิ่มเติม จำนวน เจ็ด เล่มดังนี้ เล่มที่ หนึ่ง เรื่อง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอัลกอริทึม เล่มที่ สอง เรื่อง อัลกอริทึมและผังงานเบื้องต้น เล่มที่ สาม เรื่อง โครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึม เล่มที่ สี่ เรื่อง การออกแบบและการเขียนอัลกอริทึม เล่มที่ ห้า เรื่อง การแก้ปัญหาและอัลกอริทึม เล่มที่ หก เรื่อง ผังงานและรหัสเทียม เล่มที่ เจ็ด เรื่อง การเขียนผังงานระบบ ผลการเรียนรู้ที่สะท้อนพัฒนาการหลังจากใช้นวัตกรรม และผลการพัฒนา นักเรียนมีกระบวนการคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ปฏิบัติอย่างมีระบบ มีพัฒนาการเรียนรู้ได้เร็วและช่วยให้การเรียนการสอนบรรลุวัตถุประสงค์ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ หลังจากเรียนด้วยหนังสืออ่านเพิ่มเติม โดยมีคะแนนสูงขึ้น สามารถประเมินความเข้าใจในบทเรียนของนักเรียนแต่ละคนได้ด้วยตนเอง นักเรียนเกิดความรักและได้รับความสนใจที่จะเรียนมากขึ้น และตระหนักถึงคุณค่าและภูมิใจ สามารถฝึกปฏิบัติได้ด้วยตนเอง
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในวันนี้นะครับก็คือเราจะมาเริ่มเรียนก็คือในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มเรียนในหน่วยที่หนึ่งได้เลยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมนั่นคือในเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหา ที่มีขั้นตอนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่มีการเรียงลำดับหรือการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ และชัดเจนนะครับ ในอัลกอริทึมนะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็คือในขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของการทำความเข้าใจกับปัญหา นะครับ กับมาปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ในขั้นตอนที่สองจะเป็นในเรื่องของการคิดวิธีการแก้ปัญหานะครับ ในการคิดวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับ นักเรียนมันสามารถที่จะมีได้หลายวิธีนะครับ แล้วแต่วิธีไหนที่จะประสบผลสำเร็จนะครับ จากนั้นในขั้นตอนที่สามนะครับ เราก็จะทำการเรียง ลำดับขั้นตอนการ แก้ปัญหานะครับ เราก็คือเรียงลำดับขั้นตอนก่อนหลังในแต่ละวิธีการที่ที่เราได้ได้มานะครับ จากนั้นทีนี้ในขั้นตอนที่สี่เราจะเริ่มทบทวน ขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้งว่าวิธีการไหนที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับ จากนั้นในขั้นตอนที่ห้านี้เราก็ทำการตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนในแต่ละวิธีการ นะครับพอถึงขั้นตอนที่หกก็คือในเรื่องของการเลือกวิธีการที่ทำไมครับให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหา นี่คือในส่วนทั้งหกขั้นทั้งหกขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของอัลกอริทึมนะครับ มันก็บอกแล้วว่าเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่ทำไมครับมีลำดับ อ่าหรือวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างชัดเจน นะครับ มันมีตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งถึงหกจากที่นักเรียนดูในในสไลด์นี้นะครับ อ่าก็คือจากเริ่มการทำความเข้าใจคิดวิธีการแก้ปัญหานะครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือในการที่เราจะแก้ปัญหานี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หลายวิธี แล้วแต่ว่าวิธีไหนนะครับ มันจะให้ประสบผลสำเร็จได้มากกว่านะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆทั้งหกขั้นตอนนะครับ อ่าทีนี้ดูในเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับ ซึ่งมันจะมีสองขั้นอ่าสองตัวอย่างเออสองหัวข้อด้วยกัน ก็คือในเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับ กับการแสดงอัลกอริทึมด้วย pseudocode ตรงนี้อ่าทีนี้เรามาดูอ่าการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความกันก่อนนะครับ <coughs> ทีนี้ในการใช้ข้อความแสดงขั้นตอนการทำงาน เราจะแยกออกส่วนประกอบเนี่ยเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่เป็นลำดับและขั้นตอนการทำงาน ทีนี้ดูครูจะยกตัวอย่างการต้มไข่นะครับ นักเรียนคงจะเคยต้มไข่กิน ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ เป็นวิธีการประกอบอาหารที่ยังง่าย นักเรียนสามารถที่จะต้มได้ทำได้ แต่ทีนี้ทำไมครับ มันมันมีวิธีการ มีขั้นตอนนะครับ มันมีขั้นตอนการที่เราจะต้มไข่ทำยังไง ให้สามารถที่จะต้มไข่แล้วได้กินนะครับหนึ่งแน่นอนครับ ก็คือในเรื่องของการเตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์ ในการที่เราจะต้มไข่ก็คือหนึ่งจะต้องมีน้ำแน่นอนนะครับ ไม่มีไม่มีน้ำก็ไม่คงจะไม่เรียกว่าต้มไข่แน่นอนนะครับอ่าพอมาขั้นตอนที่สองคืออะไรต้องมีไข่นะครับจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ แต่ตามที่นักเรียนชอบนะครับ เราก็มีนะครับ มีหม้อต้มนะครับ ในขั้นตอนที่สองเราทำยังไงครับ เริ่มเติมน้ำในหม้อนะครับ เติมน้ำในหม้อเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้ จากนั้นทำไงครับนำหม้อตั้งบนเตาแล้วก็เปิดไฟ นี่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ นี่คือถึงขั้นตอนที่สามแล้วนะครับ ก็คือนำหม้อตั้งบนเตาแล้วก็เปิดไฟนะครับ พอมาขั้นตอนที่สี่เมื่อน้ำเดือด จับเวลาอีกสี่นาทีนะครับทำไมเราต้องจับเวลาในการต้มไข่นะครับ คือแล้วแต่ก็คือเวลาที่เราต้มไข่เราจะต้องเราต้องการให้ไข่เป็นลักษณะไหนนะครับ เป็นไข่สุกเลยนะครับ ไข่แดงข้างในก็จะแข็งนะครับ หรือเป็นลักษณะเป็นไข่เป็นยางมะตูมนะครับสำหรับกินกับพวกโจ๊กนะครับอ่าอันนี้แล้วแต่ความชอบของนักเรียนนะครับ ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนที่ห้าก็คือนำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อนะครับ เราก็จะได้ไข่ที่ต้มเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นไข่ต้มออกมานะครับจากตัวอย่างที่ครูอธิบายนะครับ ในห้าขั้นตอนนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะต้มไข่และให้แน่นอนก็คือเวลาที่เราต้มไข่ผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือไข่ที่เราต้มออกมาแล้วได้กินนะครับ อ่านี่คือเป็นขั้นตอน นะครับคิดว่าตรงนี้ไม่ไม่น่ายากนะครับนักเรียนคงจะเคย ต้มไข่กินอยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้ดูเมื่อกี้ครูบอกมีสองตัวอย่างเออสองหัวข้อด้วยกันนะครับอ่าในหัวข้อที่สองก็คือการแสดงอัลกอริทึมด้วยด้วย pseudocode หรือเป็นรหัสจำลองนะครับ ในการอธิบายด้วยรหัสเราสามารถกำหนดรหัสจำลองขึ้นได้นะครับอ่าทีนี้นักเรียนสังเกตตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นรหัสจำลองนะครับจะเป็นลูกศรเห็นไหมครับลูกศรหันไปทางขวาไปทางซ้าย อ่าลูกศรขึ้นนะครับ ลงนะครับไอ้รหัสจำลองตรงนี้เราจะเป็นอ่าเป็นรหัสที่เราแทนค่านะครับ ในการ กำหนดค่าให้เป็นอัลกอริทึมอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode อ่าทีนี้เรามาดูเห็นไหมครับเดินไปทางขวา เห็นละอันนี้ก็คือเดินไปทางซ้ายเดินไปข้างบนนะครับหรือเดินไปข้างหน้า เดินลงข้างล่างหรือเดินกลับหลังนะครับเดินตรงแล้วเลี้ยวขวานะครับเห็นไหมครับเดินตรงแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับจากนั้นก็อะไรเดินขึ้นไปทางบนไปทางขวานะครับเดินขึ้นข้างบนไปทางขวาหรืออันนี้จะเป็นเดินขึ้นข้างบนไปทางซ้าย นะครับอ่าทีนี้ดูบอกจำไว้นะสัญลักษณ์นี้ให้เดินไปทางซ้ายแน่นอนอันนี้นักเรียนต้องจำได้นะครับ อ่านี่คือในเรื่องของอ่าการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความและการแสดงอัลกอริทึมด้วย pseudocode หรือรหัสจำลอง นะครับอ่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับอ่าทีนี้ครูจะมีใบงานให้นักเรียนลองทำนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมสองกิจกรรมตรงนี้ด้วยกันนะครับอ่ะทีนี้ครูจะอธิบายในส่วนที่เป็นกิจกรรมที่หนึ่ง เขาบอกเรื่องสมบัติชิ้นสุดท้ายนะครับคนรวย นะครับก็จะต้องมีสมบัติเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ให้นักเรียนสืบคดีนะครับเป็นโคนัน สืบคดีโดยการวิเคราะห์ภาพและการจัดลำดับความ ข้อความสถานการณ์ให้ถูกต้องนะครับพร้อมทั้งหาข้อความว่าใครเป็นคนขโมยแหวนประจำตระกูลนะครับ อ่าทีนี้ก็จะมีข้อความเยอะแยะเลยตรงนี้ นักเรียนต้องอ่านนะครับอ่านให้รอบคอบแล้วก็ดูรูปภาพประกอบตรงนี้นะครับอ่าแล้วมาเติมช่องว่างตรงนี้นะครับ เรียกเขียนลำดับขั้นตอนนะครับแล้วก็หาหลักฐานที่ทำให้ตัดสินว่าคนนี้คือขโมย อ่าวันนี้ครูจะให้เธอให้นักเรียนเป็นโคนันในการที่จะสืบ อ่า สืบเสาะว่าเอ๊ะปริศนากับเจ้าหนูยอดนักสืบอ่าครูจะให้นักเรียนเป็นนักสืบ ว่าใครเป็นคน ขโมยแหวนประจำตระกูล ไปนะครับ ทีนี้ดูในกิจกรรมที่สองในเรื่องของทางเลือกของโคนัน อ่าดูสิ เราวันนี้ครูจะให้พวกเธอเนี่ยเป็นโคนันนะครับสืบสองคดีนะครับก็คือในเรื่องของสมบัติชิ้นสุดท้ายอ่าแล้วกับเรื่องกิจกรรมที่สองก็คือทางเลือกของโคนันก็บอกว่า จากตารางแผนที่ให้นักเรียนวางแผนการเดินทาง ไปสืบคดีอย่างเป็นลำดับขั้นตอนโดยหาเส้นทางที่ดีที่สุดเพื่อให้ เกิดเหตุให้เร็วที่สุด ไปที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด นะครับอ่ะนักเรียนลองหาเส้นทางตรงนี้ดูจากรูปแล้วนักเรียนเขียนเป็นอัลกอริทึมออกมานะครับ ว่า คนนั้นจะไปทางไหนเพื่อที่จะให้มันทำไมครับ ถึงที่เกิดเหตุ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือ <coughs> เป็นในส่วนของ ในหน่วยที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการวิธีการแก้ปัญหา นะครับครูก็อธิบายนะครับแล้วครูก็ยกตัวอย่างแล้วก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนนะครับทำในใบงานนี้ออกมานะครับไม่เป็นไรทำผิดทำถูกตรงนี้ให้นักเรียนทำมาก่อนนะครับในเดี๋ยวในช่วงเปิดเทอมจริงนะครับนักเรียนเดิน เอาใบงานนี้มาส่งครูนะครับเราก็จะมา ได้อธิบายกันอีกครั้งถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบในเรื่องของการสอน ในหน่วยที่หนึ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกัน นะครับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีนักเรียน